นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งในด้านสาธารณกุศลผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ในด้านกฎหมายทรงก่อตั้งกองทุนและโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังให้ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพอันมีคุณูปการแก่ประเทศชาติเป็นอเนกประการ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไร ตั้งขึ้นตามพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการมูลนิธิ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถองค์นายกกิติมศักดิ์ตลอดชีพ ปัจจุบันดำเนินงานเข้าสู่ปีที่ สามสิบ สนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐเอกชนและชุมชนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยากจากอุทกภัยอย่างครบวงจรและยั่งยืน คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ในวันหยุดสุดสัปดาห์มีคณะบุคคลและประชาชนจากจังหวัดต่างๆเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังอาทิจังหวัดขอนแก่นจันทบุรีฉะเชิงเทรา นครพนมลำพูนสุรินทร์และสุราษฎร์ธานี มีเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆรวมถึงจิตอาสาร่วมกันอำนวยความสะดวกเช่นการเดินทางอาหารและเครื่องดื่มการยืมคืนเครื่องแต่งกายการรักษาพยาบาลและความปลอดภัยทางนี้ตั้งแต่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพวันที่ เก้า พฤศจิกายนถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน คน โดยสำนักพระราชวังเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ทั้งนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เนื่องจากมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน ถวายพระบรมศพ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
ทัพหวดลูกสักราชทีมชาติไทย